อ่ะต่อมา <coughs> มีอ่ะตลอดเลยนะต้องอ่ะก่อนหนึ่งทีก่อนจะพูด แหมรำคาญตัวเองจริงๆ <laughs> ต่อมาเราก็จะมาเล่นเป็น Paradiddle นะครับไล่ส่วนโน้ตเหมือนเดิม นะตัวแรกก็เป็นตัวดำเราเล่น one ที่ขวาเนาะ two ซ้าย three ที่ขวา four ที่ขวา ขวาซ้ายขวาขวาไงแล้วก็ห้องที่2ซ้ายขวาซ้ายซ้าย นะครับ หลังจากนั้นตัวนี้เนี่ยจะยากแล้ว นะตัวดำ3พยางค์อีกแล้วกับรูปแบบมือของ double รูปแบบมือของ Paradiddle ด้วยนะครับต้อง ลองฝึกช้าๆดูนะก็เป็น one triplet two triplet three triplet four triplet one triplet two triplet three triplet four triplet one นะครับสังเกตว่า2ห้องอ่ะเพิ่งจะกลับมาที่ มือซ้าย ที่ one นะครับ ครบ1รอบแต่ว่ามันกลับมาเริ่มมือซ้าย ครับเราต้องเล่นทั้งหมด4ห้องด้วยกันสำหรับสัดส่วนนี้เพื่อให้มันกลับมาที่มือขวาอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นก็เป็นคาเบต1ชั้น one and two and three and four and 3พยางค์ one triplet two triplet three triplet four triplet one เห็นไหมหนึ่งห้องมันกลับมาที่มือซ้ายเราต้องเล่นอีกห้องหนึ่ง one triplet two triplet three triplet four triplet one แล้วก็ คาเบต2ชั้น one e and a two e and a three e and a four e and a one 6พยางค์6พยางค์เนี่ย ต้องบอกว่า ถ้าทำ3พยางค์ได้นะครับแล้วก็ double ขึ้นมา เป็นเท่าตัวหนึ่ง ค่อยๆดูค่อยๆทำไปนะ one triplet and triplet two triplet and triplet three triplet and triplet four triplet and triplet one ตัวเน้นมันจะค่อนข้างสลับไปสลับมานะแบบนี้ เห็นไหม ค่อยๆฝึกนะครับดูตัวไหนตรงกับอะไรแล้วค่อยๆทำไปช้าๆ แล้วก็คาเบต3ชั้น 30 second นะไม่มีอะไรแหละไล่ขึ้นแล้วก็ไล่ลงด้วยนะครับไปตามคลิปเลย 2 3 4.